นะที่สายตรงเครื่องรางเขาเองต้องพูดว่าเฮ้ยหามาได้ยังไง ผมยังไม่รู้เลยว่าในไลฟ์ผมจะมีคนรู้จัก หายากมากบางคนเล่นพระเข้าวงการพระยังไม่รู้เลยว่าคืออะไรแต่ถ้าอยู่ในมือ นะ คนนนทบุรีต้องว่ากันที่หลักแสน
อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้
นี่อ่าอันนี้นี่นี่วันนี้ก็ได้มาอันนี้ที่ไหนอันนี้ที่ไหน เอ่ออันนี้ที่ไหน น่าสนใจพิมพ์นี้เป็นพระที่ไหน ทดสอบภูมิรู้ของเซียนพระ เออที่ไหน เฮ้ย แม่ อาจารย์วุฒิบอกวัดท่าล่อ วัดท่าล่อนี่ ถ้าเป็นหลวงปู่ภูปิดตาวัดท่าล่อเขาแพงนะ วัดท่าล่อเหรอครับ ใช่เหรอ ถ้าเป็นวัดท่าล่อนี่หลายตังค์เลยนะ อย่าเพิ่งดูเอาข้างหน้าก่อนว่าที่ไหน แต่ที่แน่ๆตอนนี้มุ่งไปทางพิจิตรซึ่งเวลาส่องเนื้อแล้วเป็นเนื้อ แม่ อาจารย์วุฒินี่ความรู้แก ไม่ธรรมดาอ่าฮ่าไม่ธรรมดา นี่ก็วัดท่าล่อก็จะมีปิดตาเนื้อคุกลักก็แพงเนาะ ฟึบ นะฮะ ก็หลวงปู่ภูสองสี่หกหนึ่ง อ่าหลวงปู่ภูสองสี่หกหนึ่งอ่าอย่างนี้ก็ไม่ต้องเถียงกัน อาจารย์วุฒิ ก็ยังคงเป็นผู้รอบรู้เหมือนเดิมตบมือให้อาจารย์วุฒิหน่อยเนี่ย นี่ ปู่ภูวัดท่าล่อ เนื้อผงคุกรัก ครับก็เขาว่าพ่อเงินเสกครับสองสี่หกหนึ่งก็ปู่ภูเป็นหลานพ่อเงินน่ะ เป็นหลานพ่อเงินบางคลาน โอ้โหอ้าว อันนี้ปู่ทวดที่ไหน อ่าหลวงปู่ทวดที่ไหน อ่ะ นะครับอ๋อเขามีเครื่องหมายตบมือด้วย หลานหรือเครือญาติเพราะหลวงปู่ภูเป็นคนอยุธยาแต่พ่อได้เมียเป็นคนพิจิตรเลยย้ายไปรู้ลึกรู้จริง นะครับ นี่ อันนี้ปู่ทวด ผมถามหน่อยว่าปู่ทวดเนี่ย สูตรเนื้อเนี่ยใช้สูตรเดียวกับเก้าเจ็ดไหม อ่าถามก่อนใช้สูตรเดียวกับปู่ทวดเก้าเจ็ดไหม อ่าคือเป็นสูตรเดียวกับพระปู่ทิมไหมเอออันนี้ต้องถามว่าปู่ทวดเนี่ย เพื่อนๆมองมาแล้วเนี่ย เข้าใจได้ไหมว่าเนี่ยเป็นพระหลวงปู่ทวดสูตรหลวงปู่ทิมและทันหลวงปู่ทิม อย่างเงี้ยเราหยิบมาปุ๊บเนี่ยเราต้องรู้แล้วว่าเออเนี่ย มันคือพระ หลวงปู่ทวดเนื้อผง ขอบคุณมากครับพี่เสกศักดิ์ก็จะมีคนที่มีข้อมูลต่างๆมาพิมพ์บอกกันไลฟ์นี้ก็จะเป็นไลฟ์แหล่งรวมข้อมูลความรู้ อย่างเงี้ยเราหยิบมาปังเราต้องรู้แล้วว่าเนี่ยเป็นสูตรพระปู่ทวดที่ทันปู่ทิม อ่าแบบนี้คือทันปู่ทิมแน่นอนครับอันนี้ก็ปู่ทวด อ่านะแจกมีไปแจกที่วัดบางนอนปีศูนย์หก จังหวัดระนอง กับพระปู่ทิมทำนั่นแหละ นะครับปู่ทิมทำปู่ทิมเสก นะสูตรเดียวกัน ก็เหมือนสูตรสมเด็จที่ตกทอดมาจนถึงปู่นาคตกทอดมาจนถึงแปดห้าวัดระฆังอ่ะ เก้าห้าวัดระฆังเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยหยิบมาป๊อปเราจะรู้แล้วพระแบบนี้เป็นปู่ทวดที่ทันปู่ทิม อ่าพอรู้ว่านี่เป็นทันมาดูพิมพ์เออให้รู้ว่าแท้ก่อนทันก่อนนะเราก็จะเข้าใจง่ายในการเล่นพระ นะครับอันนี้ก็เป็นนะปู่ทวด นะที่ทันปู่ทิมปีศูนย์หกออกวัดบางนอน เห็นไหมครับฉะนั้นหยิบพระมาต้องรู้แท้เก๊ให้ได้ก่อนรู้อายุให้ได้ก่อน อ้าวมาฉะนั้น อันเนี้ยเขาบอกว่าปู่ภูท่าล่อทำพ่อเงินบางคานเสก ก็หกหนึ่งอ่ะพ่อเงินมาราบหกสี่ นี่ ไม่ค่อยเจอ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็มาหนึ่งนาที หนึ่งหนึ่งนาทีสองนาทีดีกว่า หนึ่งนาทีมันจะน้อยไปนะราคาแรกมาเวลาเดิน ขอเวลาสองนาทีแล้วกันครับผมนะ สวยด้วย ไม่ได้หาง่ายครับพระแบบนี้ร้อยกว่าปี ใครๆก็อยากได้พระปู่ภูท่ารอบปิดตาองค์เป็นแสน สมเด็จอันนี้สวยด้วย สำหรับผมนะแบบนี้คือพระเครื่องล้ำค่า แล้วสวยไม่ค่อยเจอสวยด้วย จะมีใครรู้คุณค่ากันบ้างนะไปดูกัน หมดเวลาครับ ปู่ภูวัดท่าล่อหาแท้ๆนี่ยากสุดๆใครได้เป็นเจ้าของไปดูกันครับ พระแบบนี้นะ มีตังก็หาซื้อไม่ได้ เนี่ยถ้าใครอ่านหนังสือพระเครื่องยุคเก่าๆจะเข้าใจเลย อือหืออ้าวโอ้อยู่กับพี่ทวี ปู่ทวดอันเนี้ย นอกจากเป็นปู่ทวด นะครับที่อยากจะบอกว่า คุ้มครองได้แขวนแล้วไม่ตายโหง ผมผมจะบอกว่าเป็นองค์ครู ที่ใช้ดูพระปู่ทวด วัดช้างให้แพงๆได้ด้วย นะครับ อันนี้ผมเก็บไว้เพราะว่าเวลามีเหตุการณ์อะไรจะได้หยิบขึ้นมาให้ดูได้ อ้าวกล่องนี้ กล่องนี้กล่องนี้เอาสักหมื่นแล้วกันเอาสักหนึ่งหมื่นบาทแล้วกันครับกล่องนี้ อ่ะกล่องพลาสติกธรรมดาหนึ่งหมื่นบาทจะมีใครปิดไหม เป็นพี่สุภกรเหล่าหรือพี่ทวี เป็นพี่สุภกรเหล่าขึ้นก่อนใช่ไหมโอ้โหพี่ทวีนิดเดียวครับ เป็นพี่สุภกรเหล่าแม่ โอ้โห พี่สุภกรเหล่าอาจจะไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ในนี้มีท่ากระดานน้อยกูสันเจ้า นี่ปู่หิน นะครับปู่หิน ปู่หิน หลวงพ่อโบสถ์น้อย นะ อันนี้ พาพิจิตร นะครับหลวงพ่อโบสถ์น้อย ปู่โต๊ะเสก ส่วนอันนี้รู้ไหมครับว่าที่ไหน อันนี้เป็นปิดตา วัดโคนอน ปีหนึ่งสี่ ปู่โต๊ะเสกก็เหมือนปิดตาปู่โต๊ะนั่นแหละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดองค์ นี่ครับแปดองค์เนี่ยองค์ละพันนะซื้อไม่ได้แน่นอนสำหรับพระปิดตาณหัวเข่าวัดโคนอนปีหนึ่งสี่ปู่โต๊ะเสก พี่สุปกรณ์เหล่ารับใช่วัดโคนอนหนึ่งสี่อ่ะพี่เหนือดวงรู้ข้อมูลตรงกันคนที่เล่นพระมาระดับนานๆจะรู้ อ่ะโอเคกดเก้าให้ผมห้าตัว นี่หายากนะ โอ้นี่ปู่หินพิมพ์นี้เนื้อใบลานก็ไม่เจอแล้วครับ หลวงพ่อโบสถ์น้อยท่ากระดานอ้าว ถุงนี้ ไม่รู้อะไรที่ไหน เนี่ย วันนั้นมีให้ผมถุงนึงอ่ะเป็นถุงยาเนี่ย ผมยังไม่รู้ว่าที่ไหนเนี่ย ถุงเนี้ย ใครเอานะ เอา แปดพันแล้วกัน แปดพันถุงเนี้ย พี่อภิชัย นะครับ ก็ต้องคุ้มอีกเช่นเคย พระบ้านล้วนๆแม่ เฮ้ย เฮ้ย มีปูสุก หลังนาคปกด้วย เอาละสบายใจไทยแลนด์ไปละ โอ้โห ล็อกเก็ตปู่โต๊ะทำนบ เสือ ไม่ดูแล้วช้ำใจ อ่ะกดเก้าไว้ผม นะอาจารย์วุฒิ นะครับโสธรศูนย์สาม ใครได้ไปกดเก้าให้ผม เอาห้าตัวเอาห้าตัวเอาห้าตัว นะ ผมบอกเลยว่า วันนี้คนที่เอาพระมาให้ผมว่าเฮ้ยโอ๊ต รายการโอ๊ตเนี่ยเราดูเราชอบมากเลยมันเพลินดีอะ ประมาณว่าคนไหนที่ไม่ได้เขาก็ต้องไปอัพอินเทอร์เน็ตมาเพื่อเอามานะเหมือนต่อสู้กันให้ได้บอกบอกว่าชอบมากอ้าวโอเคฐานนี้แปดพัน กริ่ง อ่ะมา โอเคครับ นี่ ใครรู้บ้างว่านี้ที่ไหน ใครรู้บ้างครับว่านี้ที่ไหน ต้องใช้คำว่าเป็นเครื่องรางอีแปะ ที่ ที่ถ้าสายเครื่องรางเขาเห็นต้องบอกว่าโหยหามาได้ยังไง อ่า นะที่สายตรงเครื่องรางเขาเห็นต้องพูดว่าเฮ้ยหามาได้ยังไง ผมยังไม่รู้เลยว่าในไลฟ์ผมจะมีคนรู้จัก หายากมากบางคนเล่นพระเข้าวงการพระยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร แต่ถ้าอยู่ในมือ นะ คนนนทบุรีต้องว่ากันที่หลักแสน เงินแสนนึงหาซื้อไม่ได้อะหาซื้อของแท้ไม่ได้เอาอ่าอันนี้เป็นแสนอยู่แล้วครับเอาว่าเนี่ยอันเนี้ย ใช่ ถ้าคนที่เล่นพระมาระดับอย่างอาจารย์รู้จะรู้เนี่ยคือนะพ่ออินเทวดา ซึ่งพ่ออินเทวดาที่ทำอีแปะเนี่ยเครื่องรางอีแปะทำได้ไม่กี่อันครับหายากมาก เนี่ยก็เขาเรียกว่าสหธรรมิกพ่อทาพเนียงแตก ใช่วัดไซม้าใต้ วัดไซม้าใต้ นะฮะเครื่องรางอันดับหนึ่งอีแปะอันดับหนึ่งของเมืองไทย อีแปะอันดับหนึ่งของเมืองไทย แน่นอนครับก็ต้องคล้ายตะกรุดพ่อปานคล้ายปู่ยิ้มก็วัสดุในตอนนั้นเขามีวัสดุแบบนี้ ลักแดงแป๊ด นี่พันด้วยสายสิญจน์ ก็ธรรมดาก็แน่นอนนะในอดีตการณตอนนั้น นะเขาก็มี นะครับเชือกแบบนี้ลักแบบนี้ลง นี่พันด้วยสายสิญจน์ หาตัวจริงยากจริง โหเล่นพระมานี่อันแรกในชีวิตที่ได้บอกเลยไม่อายและเอาที่ไหนก็ไม่เจอด้วย ใครที่จะเคยเห็นพ่ออินไซม้าใต้แท้ๆเนี่ย โหต้องบอกว่า ไม่ง่าย นะครับใช่ นะหลวงพ่ออินเทวดาสามารถแกมีพระเนื้อดินนะพระเนื้อดินของท่านก็หายาก โอ้โหเอาล่ะอีแปะคืออะไร สมัยก่อนเงินเขาเรียกอีแปะ ก็คล้ายๆกับเงินขวัญถุงอะนะครับคล้ายๆกับเงินขวัญถุงอะ อ่าคล้ายๆกับเมียนี้ไว้ที่ไหนแล้วเงินทองจะหลั่งไหลมาไม่หยุดไม่หย่อน อ่านะครับ หมายความว่ามีอยู่ที่บ้านใครแล้วเนี่ยเงินทองเนี่ยจะหลั่งไหลมาไม่หยุดไม่หย่อน ครับ โอ้เนี่ยนะผมบอกเลยนะว่าถ้า คนเล่นเครื่องรางพอบอกว่าอีแปะวัดไซม้าเนี่ย นะเพราะอินเทวดาเนี่ยโหต้องบอกครับว่าหายากกว่าตะกรุดพ่อทา หายากกว่าลูกอมใส่สินปู่ยิ้มหายากกว่าพี่สมรพ่อแก้ว นะครับ เครื่องรางเงินอีแปะอันดับหนึ่งของประเทศไทย ก็คือถ้าแท้รักก็ต้องเป็นร้อยปีแบบนี้แหละครับถ้ารักไม่ถึงอายุก็ไม่แท้ครับ อ่าถ้าแท้รักก็ต้องถึงร้อยปีแบบนี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับ สามนาที ต้องบอกนะว่า ถ้าใครมีเนี่ยเขาตีกันแบบ โอ้โหทะลุทะลุตีกันจนแบบไม่ไม่เอาก็ไม่ง้อ วันเนี้ยผมลง story ไป เซียนใหญ่เมืองนนท์เนี่ย inbox หาผมตั้งแต่ผมลงนาทีแรกอะ ลงนาทีแรกเนี่ยเซียนใหญ่เมืองนนท์นี่นะครับ inbox มาหาผมเลยว่าเท่าไหร่ คือต้องบอกครับว่า อย่าว่าแต่สวยเลยแท้น่ะ หาให้เจอกันก่อน นะเพราะถ้าใครมีอีแปะ หลวงพ่ออินเทวดา นะครับ เพื่อนพ่อทาเลยนะครับพ่อทาเนี่ยสร้างพระปิดตาสามเกอที่วัดไซม้าใต้นะ ปิดตาสามเกอหลวงพ่อทาเนี่ยเกอเดี่ยวสามเกอเนี่ยสร้างที่วัดไซม้าใต้ กับพ่ออินเทวดาที่นนทบุรีนะครับ ผมจะบอกให้คนนนทบุรีจึงมีปิดตาเมฆพัดหลวงพ่อทาเยอะ เนี่ย คือถ้ามีไว้บ้านใครบ้านนั้นเงินจะหลั่งไหลเข้ามา สมัยก่อนท่านทำได้ไม่กี่อันหรอกครับ เครื่องรางไม่ได้ช่างโรงงานทำที่จะทำได้เยอะต้องรอเลิกรอยามทำเอาว่าใครมีเนี่ยบ้านนั้นก็จะเป็นคนรวยในพริบตา รวยแล้วก็จะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก คุณเชื่อไหมครับ เขาขอซื้อผมอะผมยังเปิดราคาแพงเลย เพราะว่าผมอยากนำมาเข้าไลฟ์ พระแบบนี้ต้องอยู่ในไลฟ์เป็นองค์ดาราใน YouTube ให้คนได้รู้จัก เห็นราคาแล้ว นะ ถูกกว่าเครื่องรางใหม่ๆอีกเยอะแยะเอาใครใครอยากรวยก็ครอบครองอันนี้ไว้ นะใครได้เป็นเจ้าของไปดูกัน ใครได้เป็นเจ้าของแอดมิน โอ้โหพี่ทิพย์ทันไหมอ่ะคือนี่ก็สวยไม่รู้จะสวยยังไงแล้วครับพี่ประทิน ฮะ
เป็นพี่
พี่ทิพย์ตการ
เป็นพี่สุทินได้
พี่สุทินพี่ทิพย์ไม่ทัน
ไม่ทัน
โอ้โหเป็นพี่สุทิน
หกหมื่นสามพันห้าร้อย
หกหมื่นสามพันห้าร้อย เอาของพี่ทิพย์มาดูหน่อย ใช้เครื่องแอดมินเป็นหลักเลย อ่าเป็นพี่ทิพย์เป็นพี่สุทินก่อนใช่ไหมหกสามห้าแล้วก็มาพี่ทิพย์แล้วก็ปิดแล้วก็มาพี่ทิพย์หกสี่ห้า นิดเดียวจริงๆโอ้โหครับเพื่อนๆ นิดเดียวจริงๆครับ เนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่ที่ใดที่นั่น นะเงินทองจะหลั่งไหลเทเข้ามา เพราะเงิน สองพันห้าร้อย เหรียญนี้ อ่า สองพันห้าร้อย เหรียญนี้เอา สามพันห้า สามพันห้าร้อย บาท พี่ออสได้ไป เนี่ยอันนี้เป็นพี่ออสได้ไป สองพันห้าร้อย นะครับ เมื่อวานประมูลเสมา สองพันห้าร้อย ไป สี่หมื่น อันนี้ สามพันห้าร้อย เนี่ยอันเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมได้มาผมก็ได้นั่งมองวันนี้ผมกับเพื่อนผมก็มานั่งวิเคราะห์กัน นะครับ เพื่อนเพื่อนว่าเนี่ยเหมือนพระอะไร ครับ สามพันห้าร้อย บาทพระสุดมีให้ห้าเหรียญ หนึ่งเหรียญที่พี่ฤทธิชัย พรุ่งนี้ก็ สี่พัน ครับ ต่อไปก็เป็นหมื่นแน่นอนครับ ก็บล็อกที่ไม่ได้รับจากมือหลวงพ่อก็ยังหลายหลายหมื่นนะครับ นี่ใครอยากดู นะพระ ทองผสมยุคโบราณเป็นเนี่ยครับสังกระจายเอาจริงๆอ่ะสังกระจายเนี่ยถามผมจะเป็นป่ามะไฟเพราะเงินบางคานด้วย เนี่ยดูจากหน้าดูจากการหล่อแล้วอ่ะองค์นี้ อันนี้เอาห้าพันเนาะ อ่ะอันนี้เอาห้าพัน เนี่ย หยิบมาเนื้อเดียวกับพ่อเงินบางคาน และเนื้อเดียวกับฤาษีป่ามาไฟเอาเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยสังกระจายเพราะเงินบางคาน ก็ห้าพันน่ะ ถ้าพอเงินบางคานจริงๆก็ล้านหนึ่งอ่ะครับพี่ชอบพระ ไปหาเก็บกันครับแบบนี้นะครับเข้าใจง่ายดี เป็นพระแท้เข้าใจง่าย อันนี้วันนี้ผมได้มาโอ้โหวันนี้เพิ่งจะสี่ทุ่มครึ่งกดหัวใจเยอะๆให้กำลังใจกันหน่อยชอบได้คุยกันนานๆเอางี้อ่าบางคนบอกพระประธานยิ้มรับฟ้าอุโบสถวัดระฆังก็มีเหตุก็มีผล แต่ถ้าผมวันนี้ผมนั่งกับเพื่อนผมอะเพื่อนผมมาเป็นเซียนพระจังหวัดนครปฐม มันหยิบมาดูแว็บแรกบอกเฮ้ยโอ๊ตเนี่ย ปู่บุญ อ่ามันหยิบมาแว็บแรกเนี่ยเฮ้ยโอ๊ตเนี่ยปู่บุญเหมือนไหม ใครนึกถึงพระชัยป้อมใหญ่ปู่บุญออกมั้ง อ่าพระชัยป้อมใหญ่ปู่บุญ นี่ที่มีอีกพิมพ์หนึ่ง นะครับเอาไปแจกงานศพปู่ยี่วัดแค เมื่อก่อนเซียนใหญ่สมุทรสาครเจอเขาสอนกันหนึ่งเจ็ดไม่ขี้บุหรี่คือเก๊ไม่มีแน่นอนครับ เซียนใหญ่สมุทรสาครให้เป็นนะพี่งบ นะให้เป็นเฮียปะ นะครับให้ที่ผมเอ่ยนามมาเนี่ย นะครับพี่เทพกับทุ่มแบนเนี่ยเซียนพระที่เล่นพระระดับเก่าๆที่เรียกว่าเซียนใหญ่ได้เต็มปากคือเป็นกรรมการตัดสินโต๊ะสมุทรสาครไม่มีใครบอกบล็อกนี้เก๊แน่นอน ผมบอกเลย นะที่ผมเอ่ยนามมานี่คือเซียนนะครับระดับนะที่ที่ผมเรียกว่าเซียนใหญ่ได้เต็มปากจริงๆนะครับพี่งบมหาชัยพี่อูกระทุ่มแบนพี่เทพกระทุ่มแบนนะครับเฮียปะมหาชัยลูกชายเขาไอ้เจ้าโหน่ง เอส เค เนี่ย นะครับไม่มีใครบอกเพราะสุดบล็อกไม่ขี้บุหรี่เก๊ไม่มีได้ยินแน่นอนครับ เพิ่งจะมาตีกันเก๊ตอนนี้มีแอดมินกลุ่มนี่แหละครับเอาง่ายๆแล้วกัน นะครับแม้กระทั่ง นะ นักสะสม นะครับระดับต้นๆของมหาชัยอย่างเฮียคิมดอตุงอะนะ ก็รู้ว่าเนี่ยคือบล็อกไม่ขี้บุหรี่แท้ ครับอ่ะเห็นปุ๊บเหมือนป้อมบูบุญไหม ป้อมใหญ่อ่ะ อ่านี่พิมพ์ป้อมใหญ่ เห็นไหมใกล้ไหมใกล้กัน นี่ นี่ ป้อมใหญ่บูบุญ ใกล้ไหมใกล้กัน ใกล้กันเลยและเนื้อแท้ด้วย อ่า ถามผมว่าเนี่ยเป็นที่ไหน ถามว่าพระชัยปู่บุญใครเป็นคนเท นะครับใช่แต่คนรับกับมือหลวงพ่ออย่างที่พี่เขาพิมพ์บอกอ่ะยังมีอยู่เยอะอ่า อ้าว แล้วตอนนี้พวกที่เคยว่าเก๊เขาออกมาแสดงความรับผิดชอบอะไรบ้างไหมก็ ไม่ต้องมารับผิดชอบหรอกครับอาจารย์วุฒิให้เขาอ่ะอยู่เฉยๆไม่มารังแกพระแท้อีกก็พอ นี่ครับนะฮะก็เฮียปะไม่น่าจะบอกว่าเก๊นะพี่มาเป็นนี่เพราะเฮียปะสมัยก่อนก็เล่นพระอยู่กับผมเนี่ยฮะ เดินสนามนครถมก็เจอกัน พี่งบเฮียปะพี่เทพอันเนี้ย ต้องบอกเลย ว่า คนที่หล่อพระชัยให้ปู่บุญคืออาจารย์พา อ่ะ อาจารย์พาก็อยู่วัดระฆังครับ ฉะนั้น พระชัย ข้างหลังเป็นระฆังอันนี้นี่ดูเนื้อปุ๊บก็เหมือนชินราชอินโดจีนเลย ครับ ก็ต้องเป็นพระ นะวัดระฆังยุคก่อนปีสองพันห้าร้อยเป็นที่แน่แท้และหายาก นะเอาว่าถ้าเนี่ย พอหยิบมาปุ๊บเนี่ยเนี่ยมันคือการ เล่นพระแบบมีหลักการมีเหตุมีผล ครับผมพูดรายละเอียดมากกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวพลาดพิงแต่ผมรับรองได้ว่าเซียนใหญ่สมุทรสาครตอนนี้บอกผมว่ามีจริงรับกับมือหลวงพ่อก็ขอบคุณมากๆก็คือถ้ารับจากมือหลวงพ่อจะเป็นพระบล็อกนี้หมด ผมถามนะตั้งแต่ผมมีคลิปสัมภาษณ์ด้วยนะ พันเอกพิเศษ นะครับที่รับกับมือหลวงพ่อตอนที่หลวงพ่อมาบ้านโป่งนะครับแฟนเพจที่อยู่ร้อยเอ็ด ก็ได้รับเหรียญบล็อกนี้ตอนหลวงพ่อกลับไปร้อยเอ็ดไม่ว่าจะเป็นนะอาจารย์ดำแม่กองไม่ว่าจะเป็นนะครับป๋าสิทธิ์แม่กองก็รับกับมือนะครับ อยู่เยอะแยะมากมาย อ้าวอันนี้ นี่ถ้าถามว่าเหรียญหล่ออ่าพระหล่อวัดระฆัง นี่ที่สร้างในยุคอาจารย์พาอันนี้ เอาไป นาทีเดียวพอ เนี่ยอย่างเงี้ย นะเรารู้เลยว่าเออ เป็นพระชายวัดระฆังอาจารย์พาเป็นคนเทสืบศิลปะได้จากที่เทให้ป้อมเล็กป้อมใหญ่ คอนอกปู่บุญวัดกลางบางแก้วละ นี่แล้วเนื้อโลหะ แท้ดูง่าย โอ้โหเนี่ย เนี่ยเราได้เห็นพระเครื่องเหล่านี้มีความสุข นะฮะยิ้มรับฟ้าวัดระฆังร้อยปีองค์เป็นหมื่น อันนี้จะเป็นพระชัยวัดระฆังองค์แรกๆต่อจากระฆังหลังค้อนด้วยซ้ำหมดเวลาครับ ใครจะได้ไปครอบครองนี่ รายการนี้เป็นใครได้ไปครับ อย่าบอกว่าพี่ทิพย์ตะการนะ
พิธีการ
พี่ทิพย์ตะการเป็นคนขอ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทพี่โจหนึ่งหมื่นนึกว่าพี่โจซะแล้ว นี่ครับ นี่เห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยเขาจะรู้ว่าการเจอพระหนึ่งองค์เราสืบค้นด้วยหลักเกณฑ์หลักการอะไร ครับผมขอบคุณเช่นกันครับ